Turn around, turn around, is. I just wanna have fun. Turn around now, turn around now. I just wanna have fun. Turn around now, turn around now. I just wanna turn.
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ออนนะคะ พี่มาเสริมจมูกที่นี่ค่ะ พี่ทำมาประมาณ 6 เดือนค่ะ ก่อนทำปีกจมูกจะกว้าง แล้วก็ฐานจะกว้างค่ะ ก็สันก็จะมีอยู่นิดหน่อยไม่เยอะ หลังทำก็จมูกจะโด่ง แล้วก็ปีกจมูกจะแคบลงค่ะ ก็เพื่อนที่ทำงานนะคะ จะทักว่าเปิดแมสดูหน้าหน่อยสิเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกหน้าหวานขึ้นค่ะ พี่ก็จะติดตามคุณหมอจากโรงพยาบาลที่กรุงเทพ ก็เลยอ้าวคุณหมอก็อยู่ที่ระยอง ก็เลยมาทำใกล้ๆบ้านดีกว่า ตอนแรกก็คือจะมาปรึกษาเรื่องทำจมูกอะค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่าน่าจะเสริมไปด้วยเลย แล้วก็ตัดปีก พี่ก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ ปีกจมูกพี่จะกว้างนะคะ ผ่าตัดแล้วก็ดูดีขึ้นค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ชอบค่ะ แผลปีกจมูกก็จะทำความสะอาดง่ายนะคะ และไม่มีอักเสบอะไรนะ ปกติพี่จะเป็นคนกลัวศัลยกรรมมากอะค่ะ แต่คุณหมอบอกว่าดูแลง่ายอะไรประมาณนั้นก็เลยลองตัดสินใจทำอะค่ะ แล้วก็ออกมาดีจริง ๆ ค่ะ ของหมอดูแลง่ายมากนะคะ โดนน้ำได้เลยค่ะ ถ้าอย่างที่อื่นนี่เขาบอกห้ามโดนน้ำเป็นเดือนเลยนะคะ แต่ที่นี่โดนน้ำได้เลยค่ะ ไม่ลำบากในการดูแลแผล แล้วก็แผลไม่มีคีรอยด์ด้วยนะคะไม่มีคีรอยด์เลยค่ะ ก็ให้มาทำที่นี่นะคะ คุณหมอชัดแจ๋วค่ะ คุณหมอจะเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งโดยตรงค่ะ พี่ก็เลยมีความมั่นใจ คือปกติพี่จะเป็นคนกลัวศัลยกรรมนะคะ ไม่กล้าทำอะค่ะ เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะคะ ก็เลยมีความมั่นใจ แล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่ลองทำดูอะค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ